สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง FIFA Mobile TH by Kamin นะครับผม วันนี้เปิดคลิปมาแปลกหน่อยนะครับ บางคนอาจจะสงสัยทำไมอยู่ดีๆ เรามาตรงหน้าที่ผมขายโทมัสมุลเลอร์ไปนะครับผม ก็ผมต้องอธิบายก่อนว่า หกโมงเช้าวันนี้นะครับ หลังจาก สี่ ชั่วโมงที่แพ็คโลทา มัทเทอุสได้ปล่อยออกมานะครับ ผมได้ทำการอัดคลิปทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ด้านผมลืมเปิดไมค์ครับผม คือผมปิดไมค์แล้วก็พรรณนาไปเรื่อยครับ จน จนผมปิดคลิปแล้วก็พอมาเช็คคลิปอีกที อ้าวชิบหายกูลืมเปิดไมค์นะครับผม ผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่อาจจะไม่มีเสียงผม เอ่อ พรรณนาไปนะครับผม แต่ก็ The show must go on นะครับผม ผมได้เอาคลิปที่ผมเปิดโลทา มัทเทอุส เดี๋ยวผมจะใส่เพลงแล้วก็ใส่ เอ่อ ซับไปบางช่วงนะครับผม ต้องขอโทษอีกทีนะครับ สำหรับทุกคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้ที่ไม่สามารถได้ฟังเสียง หรือว่าอะไรผมพากย์อะไรได้นะครับ แต่คลิปหน้าผมสัญญาว่าจะทำให้ดีขึ้นครับ ขอบคุณครับ ไปดูคลิปกัน
あなたと見つめ合った私は寝ても見れない夢を見ているの。時は見えない。声は足りない。こんな時もカメラの中に生きる意味を探してたら同じようなワンピースに包まれちゃうわ。 Baby 恋をすると人間になっちゃうってママの言ってたことは本当だね。甘い時間はぬるいお風呂のよう。動けなくなって戻れなくなるだけ。あなたは一人じゃいれないから寝ても寝れない夜泳いでるの。時は見えない。声は足りない。こんな時も光る画面に生きる意味を探してたら同じような言葉の歌に包まれちゃうわ。 Baby 恋をすると人間になっちゃうってママの言ってたことはは本当だね。淡い時間はクランベリージュースのよ。氷は溶けちゃってもう美味しくないわ。止めないで止めないで、ああ止めないで止めないで、ああもう戻れないよ。戻ろうとも思わない。こんな時もあなたの隣切る意味を見つめてたの。同じ。
When the stars are crashing, your heart is my own. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. Oh yeah, oh my darling, would you take me away?
When the stars are crashing, your heart is my own. And it goes on.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger.
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูมาถึงจนจบคลิปนะครับผม แล้วกิจกรรมของเราก็คือ ผมถึง หนึ่งร้อย sub เมื่อไหร่แจกเลยครับ แจกฟรีนะครับ สองพันสองร้อย FIFA Point ย้ำอีกทีนะครับ สองพันสองร้อย FIFA Point นะครับผม แจกฟรีๆกันไปเลยครับ เพียงแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วครับ แล้วเม้นชื่อตัวเองบวก Facebook ไว้นะครับผม โดยเราจะทำการสุ่มเวลาครบร้อย sub โดยทีมงานของเราเองนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับสำหรับกำลังใจขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ